อุ้ยดูดิคุณผู้ชม
มันพุ่งมายังข้างหลังเลยอะ
ดูดิ
โบท็อกละลายหมด
คุณผู้ชมครับ ผมไปเดินเล่นที่ Xiaomi เมกาบางนา ไปเดินเล่นปุ๊บกะจะไปลองแค่ใส่แว่นตาเขา แล้วก็มี แล้วก็ไอเนี้ยทีเด็ด ตอนแรกอ่ะไม่ได้จะเอาเว้ย เดินดูไปดูมา เดี๋ยวได้ power bank เดี๋ยวได้นู่นได้นี้คืออันเดียวไม่เคยพอ แล้วก็อะไรรู้ปะขอหน่อยมอส
ถึงซีนผมแล้วเหรอ ผมต้องได้ซีน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วิธีมอบนะครับ
เขาบอกว่านี่ 130 องศา high temperature คือแบบได้เยอะมากแล้วก็เป็นเตารีดไอ้น้ำ ปกติเราเห็นเตารีดไอ้น้ำที่ Shopee อะไร400 500 ถูกปะ
อืม
แต่นั้นคือเราซื้อมาเรารีดยาก เพราะอะไรรู้ปะ
ไม่รู้
มันต้องมีแบบแท่นใช่ปะไม่งั้นถ้าเราจะจับมารีดยังไงอะถูกปะ
ไม่อะเคยซื้อกัน400 500อะกว่าจะรีดได้มันไม่ค่อยเรียบ
มันเป็นแท่นมาอย่างนี้เลยครับ
มีขาด้วยนะ
ใช่มันเป็นขาแบบนี้
อุ้ยพร้อมเลยนี่
อุ้ยตายแล้ว
มันเป็นแท่นมาให้เลย
เก็บงี้
นี่ห้อยตรงนี้ก็ได้เห็นไหมห้อยตรงนี้ปุ๊บคุณจะรีดไหนคุณก็ นี่
ในวันนี้มันจะมีทุกคนก็คือดึงมาจากตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วข้างหน้าข้างหลังอ่ะมันจะเป็นให้รูเติมอย่างนี้
โคตรดีมันไม่ต้องเติมตรงนี้เนาะ
ใช่
แล้วมันไม่ต้องแบบหกอ่ะปึ๊บ
อุ้ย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 มันกำลังดูดน้ำดูดน้ำ สำหรับครั้งแรกเตารีดไอ้น้ำจะเป็นอย่างนี้หมดคือถ้าเพิ่งเติมน้ำมันจะต้องเซตนิดนึง
แต่มันดูวัสดุดิอย่างดีเลยอะ
มาแล้วมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมนี่อ่ะความยับตรงเนี้ย
เอ้ ย นะฮะทำการลงมนต์นะฮะ
เฮ้ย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 เรียบอยู่นะพี่อุ้ยแรงอยู่นะพี่แพมอุ้ยอุ้ยอุ้ยโบท็อกละลายหมด
จบเลยอะ มีความสุขว่ะ เฮ้ยดูดิเสร็จแล้ว
นี่ทุกคน
รีดแป๊บเดียว
โอ้ เรียบมาก
เรียบเลยมันได้130องศาดูดิ
โอ้ยแต่มันแรงมากทุกคนดูมันแรง
มันมี2 ระดับนะอันนี้ระดับหนึ่งเองนะ
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่อีกระดับหนึ่งอันนี้ร้อน
อุ้ยตายตาย <laughs> ลาบหนึ่งก็แรงแล้วอะ
ระดับหนึ่งก็โบท็อกไปแล้วดีกว่าซื้อแล้วเท่าไหร่เอง500-600อ่ะซื้อนี่จบเลย
อุ้ย พี่แพมของอาดอะเบากว่านี้นะ3,000
ดูดิอุ้ยดูดิคุณผู้ชม
มันพุ่งมันยังข้างหลังเลยอะ
ดูดิ
พอมันแรงอย่างเงี้ยน่าจะเสื้อยีนอะน่าจะรีดได้อยู่นะ
ผมให้15เต็ม10เนี่ยเสร็จก็เสียบ
อาจให้ 20 ไม่แล้วดีไซน์อะทุกคนพออยู่ในบ้านมันก็ดีด้วยเห็นไหมความที่มันมินิมอลอะนี่ทุกคนนี่คืออันดับหนึ่งนะทุกคนดูจากไอที่มันพุ่งออกมาคือแรงมากนะคือไกลประมาณเนี้ยคือคืบหนึ่งอะสองแล้วอู้อู้อู้
พี่ลองนะอังดู
อุ้ยสองมัน อุ้ย
ไกลนะเนี่ย
อุ้ยเพราะฉะนั้นอะทำให้เรารีดได้แบบว่าเร็วมากใช่ไหม